สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอโปสเตอร์งานวิจัยเรื่องการพัฒนาและประยุกต์ใช้เทคนิคในการจำแนกรูปภาพ เพื่อวิเคราะห์จำนวนเส้นผมบนหนังศีรษะค่ะ ดิฉันนางสาวสิรินดาสุขเสริม
อ้วน
รหัสนักศึกษา 61070362 ค่ะ
สวยจัง
ดิฉันนางสาวณัฐกาญจน์ ชัยยศมานนท์ รหัสนักศึกษา 61070288 ค่ะ
และมีที่อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อนันตพัฒน์ อนันตชัยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูที่มาและความสำคัญของงานวิจัยชิ้นนี้กันก่อนนะคะ ปัญหาผมร่วงผมบางเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่สามารถพบได้ทั่วไปเลยนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย แม้ว่าจะไม่ได้เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อร่างกาย แต่ก็มีหลายคนเช่นกันนะคะ ที่ขาดความมั่นใจ แล้วก็สูญเสียบุคลิกภาพที่เกิดจากปัญหานี้ค่ะ โดยวิธีแก้ปัญหาของผมร่วงผมบางนะคะ ก็มีได้หลายวิธีเลย เช่น การใช้แชมพู การใช้ยาบำรุงรักษาต่างๆนะคะ โดยหนึ่งในวิธีการแก้ไขปัญหาที่เป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือการปลูกผมค่ะ โดยการปลูกผมนะคะจำเป็นที่จะต้องอาศัยความเชี่ยวชาญและประสบการณ์จากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ผู้วิจัยจึงมีความสนใจในการวิเคราะห์ตำแหน่งรากผมและจำนวนเส้นผมบนหนังศีรษะ เพื่อช่วยให้การคำนวณปริมาณของเส้นผมเนี่ยมีความเหมาะสมในการปลูกผม และสามารถประมาณค่าใช้จ่ายในการปลูกผม ลดเวลาในการวัดและประเมินค่าใช้จ่ายของแพทย์ได้ค่ะ ต่อมานะคะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยชิ้นนี้ หนึ่งเลยคือการศึกษาและวิเคราะห์เส้นผมบนหนังศีรษะค่ะ 2นะคะ ช่วยประมาณค่าใช้จ่ายในการปลูกผม และ 3 หาปริมาณเส้นผมที่เหมาะสมในการปลูกได้ค่ะ
ต่อไปจะเป็นส่วนของเทคโนโลยีที่ใช้นะคะ โดยเราจะใช้เทคโนโลยีทั้งหมด 2 อย่างคือ 1. OpenCV และ 2. Python ค่ะ ต่อไปเป็นภาพรวมการทำงานทั้งหมดนะคะ โดยในการทำงานวิจัยทั้งหมดเนี่ย จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 9 ขั้นตอน คือ 1. รวบรวมรูปภาพหนังศีรษะ โดยในการวิจัยครั้งนี้นะคะ จะใช้รูปภาพหนังศีรษะทั้งหมด 100 รูป ขั้นตอนที่ 2 เก็บพิกัดรากผมมาแบบแมนนวลค่ะ เพื่อใช้ในการตรวจเช็คค่า accuracy ขั้นตอนที่ 3 ใช้เทคนิคการก่อนรูปภาพในการก่อนรูปภาพหนังศีรษะนะคะ เพื่อให้โมเดลของเราเนี่ยสามารถตรวจจับรากผมได้ดียิ่งขึ้น ขั้นตอนที่ 4 หาพิกัดรากผม โดยใช้โมเดล Chitomashi Corner Detector ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 กรองพิกัดรากผมที่ได้จากตัว Chitomazi นะคะ เพื่อให้สามารถระบุตำแหน่งของรากผมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ 6 หาระยะห่างเฉลี่ยระหว่างรากผมแต่ละจุดนะคะ ขั้นตอนที่ 7 หาพื้นที่ของหนังศีรษะ ขั้นตอนที่ 8 หาค่า accuracy ของการตรวจจับรากผมค่ะ โดยเราจะเปรียบเทียบระหว่างพิกัดที่ได้จากการเก็บแบบ manual ในขั้นตอนที่ 2 กับพิกัดที่ได้จาก Chitomazi Corner หลังกรองในขั้นตอนที่ 5 นะคะ และขั้นตอนสุดท้ายคือการหาจำนวนเส้นผมที่ควรปลูกค่ะ
และในส่วนสุดท้ายนะคะ เป็นส่วนของการสรุปผลการดำเนินงานค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้นะคะ การพัฒนาและประยุกต์ใช้เทคนิคการจำแนกรูปภาพ เพื่อวิเคราะห์จำนวนเส้นผมบนหนังศีรษะ จะเป็นงานวิจัยที่จะช่วยให้แพทย์สามารถคำนวณหาปริมาณเส้นผมที่เหมาะสมในการปลูกผมให้ได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด และหาตำแหน่งของรากผมได้ โดยตัวอัลกอริทึมที่ใช้นะคะ มีค่าความแม่นยำในการตรวจจับอยู่ที่ 70.85% ค่ะ ซึ่งสามารถนำผลลัพธ์ที่ได้ไปประมาณค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในการปลูกผม และง่ายต่อการอธิบายให้ผู้ที่เข้ารับการรักษาเนี่ยสามารถทราบถึงที่มาของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอโปสเตอร์เรื่องการพัฒนาและประยุกต์ใช้เทคนิคการจำแนกรูปภาพ เพื่อวิเคราะห์จำนวนเส้นผมบนหนังศีรษะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ